สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ เมื่อกี้นี้ว่าจะเฮ็ดแค่ 2 EP อดใจบ่ได้พี่น้อง ย่างเข้ามาด้านใน แฮงพ้อความงาม ความอัศจรรย์ของทะเลสาบน้ำแข็งพี่น้อง ที่จริงผมว่าจะเฮ็ดแค่สองคลิป 2 EP แต่ว่าย่างเข้ามาด้านในรู้สึกว่างามแฮงพี่น้อง ผมย่างเลาะเล่นเข้าไปเรื่อยๆ เกือบจะฮอดบึงพี่น้อง เป็นฮอยรถเขาเจ้าลงลุยพี่น้อง รถไปได้ เฮาก็ต้องไปได้แหละเนาะพี่น้อง เลยว่าจะพาพี่น้องลุยเบิ่ง ต่างย่างเล่นเข้าไปพี่น้อง สะออนตะกองนะพี่น้องนะ สุดยอดเลยเนี่ย ย่านได้ 5-6 เมตรพี่น้อง อยู่ไกลๆแฮงสูงนะ แต่ว่ามันมองไกลมันคือต่ำพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา เบิ่งฮอยรถเขาเจ้าย่างพี่น้อง เขาเจ้าเอารถลงลุย เขาเจ้าไปได้ เฮาก็ต้องย่างได้แหละเนาะพี่น้อง พาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งกัน ไปตามฮอยเขาเจ้าพี่น้อง ใจจริงผมอยากย่างลงพุ้นนะ แต่ว่ามันก็ย่างลงไปแล้วมันเป็นฮอย มันก็เบิ่งบ่งามพี่น้อง แต่ว่าก็บ่มีไผว่าหยังดอกพี่น้อง พูดถึงว่าเว้าใส่เฮานะ เขาเจ้าก็บ่ว่าดอก แต่เพียงแต่ว่าเฮามาเที่ยว เฮาก็อยากอนุรักษ์ไว้เนาะ เพราะว่าคนที่เขามารุ่นหลังๆ เขาเจ้าก็อยากเห็นความงาม อยากเห็นความละเอียดอ่อนของธรรมชาติคือกันพี่น้อง เที่ยวไปนำ รักษาไปนำพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งรักษาหน้าประเทศเฮานำ ย้านเขาเจ้าเว้าใส่ กูเห็นไทยแลนด์คนนั้นไปย่างเที่ยวมุ่นอุ้ยปุ้ย เพิ่นสิว่า <laughs> เขาด่า เขาเว้าใส่ เขาบ่ได้เว้าใส่แค่ผมผู้เดียวพี่น้อง เว้าใส่คันว่าไทยแลนด์ มันก็คนเบิดประเทศเฮาเนาะ เฮาเที่ยวไปนำ เฮาก็ต้องรักษาบ้านเฮาไปนำพี่น้อง อย่าให้เขาเว้าเนาะ ที่จริงย่างได้พี่น้องนี่ ยังย่างไปได้อยู่ เพราะว่าหน้าน้ำยังแข็งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง <coughs> หนาปึดๆพี่น้อง บ่รู้พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่ เพราะว่าผมใส่แค่โทรศัพท์มือถือพี่น้อง มันก็เลยเก็บความละเอียดอ่อนของอันนี้บ่ได้ จักหนาคักบ่คัก จนเป็นสีดำพี่น้อง แนมลงไปทางใต้นะ เป็นสีดำปึ๊ดเลย ความหนานี่อาจจะได้ประมาณฟุตหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง ตัวนั้นแฮ่งสูงเกินเทิน ไปนำฮอยรถเก่าเขาเจ้าพี่น้อง เขาเจ้าคือสิบ่ว่าหยังดอก <laughs> มันได้มาแล้ว อยากพาพี่น้องไปสัมผัส ฮะ ม่วนที่เพิ่นสะท้อนกันเป็นแสงแดดนะพี่น้อง มันจะเป็นประกาย แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อคืนนี่ ถ้าเกิดไอ้หิมะบ่ตกใส่น่ะ มันจะเป็นใสๆ นะพี่น้อง จะเป็นใสๆ มันจะมองออกมางาม เมื่อคืนนี่หิมะตกมาใส่ มันก็เลยเป็นสีนี้ เย็นพี่น้อง เข้ามาใกล้เท่าใดแฮ่งเย็น สัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นเลย สะออน มาคนเดียวพี่น้อง มันก็เลย <laughs> ถ่ายทำคลิปวิดีโอลำบากหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งมุมรอบๆ งามขนาดพี่น้อง ธรรมชาติปรุงแต่งออกมาได้สวยงามแฮงครับ อยากให้พี่น้องเฮามาสัมผัสนำกันพี่น้อง จุดนี้ ตรงใดที่เป็นน้ำแข็ง ไอ้หิมะใหม่บ่ปกเพิ่นน่ะ งามพี่น้อง สะท้อนใส่แสง สุดยอดเลย เพราะว่าจุดใดที่หิมะใหม่บ่ได้ปกเพิ่นน่ะ มันจะเป็นคล้ายๆ กระจกใสๆ นะพี่น้อง มองออกมางามดี ที่จริงถ้าเกิดผมได้กล้องดีๆ มันก็จะเก็บรายละเอียดได้งามกว่านี้พี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าทะเล เฮาลงมายืนได้พี่น้อง บ่ว่าแต่คนล่ะพี่น้อง รถก็ยังลงได้ เพราะว่าหน้าน้ำทะเลช่วงนี้ รู้สึกว่าจะเป็นน้ำแข็งไปเบิดพี่น้อง ด้านในเป็นบึง แต่ว่าผมคือสิพาลุยเข้าไปบ่ได้ดอกมื้อนี้ เพราะว่าสถานการณ์บ่ให้พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งผมบ่ได้เตรียมแบตมานำ ถ้าเกิดมีแบตมันก็พอสามารถถ่ายทำคลิปวิดีโอเข้าไปได้อยู่ อันนี้แบตบ่มีพี่น้อง แบตผมยังแค่ 20 เปอร์เซ็นต์ 28 เปอร์เซ็นต์หนึ่ง ย้านแบตเบิดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใหม่โอกาสใหม่จั่งสิพาพี่น้องเฮามาเลาะเล่นเลาะเบิ่ง นี่แหละคือสาเหตุหนึ่งที่ผมอยากออกมาถ่ายทำคลิปวิดีโอ มื้อใดที่มันแดดๆ พี่น้อง เพราะว่ามื้อใดแดดๆ ถ่ายทำคลิปวิดีโอมันจะได้เห็นชัดนะพี่น้อง ถ้าเกิดบ่แดดนี่ ผมเคยถ่ายทำคลิปวิดีโออยู่ มันจะเป็นขาวไปเบิดนะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> หิมะก็ขาว บัดนี้บรรยากาศท้องฟ้ามันก็ขาวเป็นสลัวๆ นะ เป็นภาพคลิปวิดีโอออกมาแบบบ่งามเลยนะพี่น้อง ผมก็เลยบ่ค่อยถ่ายทำคลิปวิดีโอ เที่ยวก่อนผมมาผมเห็นเรืออยู่นี่ เรือบ่รู้เพิ่นจมมาแต่ไสพี่น้อง เป็นเรือยอชต์ส่วนตัว เป็นเรือพวกนายพรานน่ะพี่น้อง มาเที่ยวนี้หิมะกลบไปบ่หรือว่าจั่งใด เที่ยวก่อนผมมาถ่ายทำคลิปอยู่นี่ อยู่โน่น ออกมาที่โล่งเย็นขนาดพี่น้อง เย็นจ่อยๆ สุดยอดบรรยากาศธรรมชาติเลยพี่น้อง ท่องเที่ยวไปนำกันพี่น้อง ถึงพี่น้องบ่ได้มาสัมผัสเอง เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะพี่น้อง บรรยายบ่เก่งก็เบิ่งทิวทัศน์ เบิ่งธรรมชาติไปนำกันพี่น้อง ของบ่ได้แม่นมืออาชีพ มือสมัครเล่นพี่น้อง <laughs> นี่เบิ่งฮอยรถเขาเจ้ามา ทะลุบึงพี่น้อง ด้านในจะเป็นบึง ที่ผมเคยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอเรื่อยๆ พาพี่น้องมาเล่นเรื่อยๆ พี่น้อง พี่น้องผู้ใดเคยแวะเวียนเข้ามาในช่องผม <laughs> บางคนก็อาจจะอยากบ่นแล้วล่ะพี่น้องว่า อีตานี่ก็เลยบ่ไปเที่ยวไสเนาะ <laughs> ไปแต่หม่องเก่าก็สิว่า <laughs> แต่สำหรับผมแล้ว ผมถือคติอย่างหนึ่งพี่น้อง จุดใดที่เราไปแล้วเรามีความสุข เราก็อยากไปเรื่อยๆ พี่น้อง อยากไปเลาะ อยากไปเล่น บ่ได้ไปมื้อหนึ่งก็คิดฮอดบ่อยๆ คือว่าน่ะพี่น้อง ปานกันกับเราไปหาจีบสาวใหม่พู้นแหละ <laughs> มื้อใดบ่ได้ไปก็คิดฮอดฮ่ำๆ คือเพิ่นว่าแหละ ตอนเราจีบสาวใหม่ๆ เนาะ บ่เห็นหน้า ขี่รถกายเฮือนก็มีแฮงคือเพิ่นว่า <laughs> ความรู้สึกบ่แตกต่างกันพี่น้อง คือผม ผมเคยได้เที่ยวแบบนี้ เป็นคราบลมพัดหิมะงามขนาดพี่น้อง ที่จริงย่างไปพุ้นพี่น้อง ย่างไปไสได้เบิดพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าทะเลเป็นน้ำแข็งเบิดแล้ว บึงก็เป็นน้ำแข็ง ทะเลก็เป็นน้ำแข็ง เราอยากย่างลัดไปไสก็ได้ แต่ว่าเฮาก็เที่ยว ต้องเที่ยวไปตามกฎเนาะพี่น้อง เฮาสิลัดไปทั่วทีปทั่วแดนมันก็ <laughs> บ่ได้พี่น้อง อยู่นำกฎเขาเจ้า คันซั้นคนเฮามันก็ ยามนี้เขาเจ้าก็ย่างข้ามอเมริกาเบิดเลยพี่น้อง เพราะทะเลติดกันกับอเมริกา มันก็เป็นน้ำแข็งแนวนี้แหละพี่น้อง ย่างข้ามไปได้ แต่ว่ากฎหมายเขาเจ้าก็เอาอยู่พี่น้อง เข้ามาในนี่จะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งพี่น้อง มันจะเป็นอีกทิวทัศน์หนึ่งนะ จากที่ผมเคยพาย่างเลาะมาเมื่อกี้นี้มันเป็นต้นไม้ เป็นทิวต้นไม้ สุด ต้นไม้จะสุดอยู่นี่พี่น้อง ปกติแล้วต้นไม้นี่ มันจะเป็นคุยมานี่พี่น้อง เป็นไปจดกันกับบ้านหลังนะ แต่เก่าย่างได้พี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่าจะ 10 ปีแล้วมั้งที่เพิ่น ทะเลตรงนี้มันขาด ขาดทะลุเข้ามาติดต่อกันกับบึง ซากไอ้เรือที่เพิ่นหักพังยังอยู่ บ่รู้เพิ่นไปไสพี่น้อง สงสัยซากหิมะกลบอยู่นี่บ่ หรือว่าจั่งใดบ่ มาเที่ยวก่อนเป็นลำอยู่ หรือเพิ่นซัดไปทางใหม่บ่ อาจจะถมอยู่ในนี่ก็บ่จัก เป็นเรือตกปลา เรือนายพรานพวกตกปลาล่าสัตว์พี่น้อง มาเที่ยวก่อนเพิ่นจมใหม่ๆ ผมเคยถ่ายทำคลิปไว้อยู่ แต่ว่าดูเที่ยวนี้หายไปไส ดูเขาจะมากู้ไปแล้วบ่ คือสิกู้บ่ได้ดอก เพราะว่ายังเป็นน้ำแข็งอยู่ครับ ผมมาเห็นเที่ยวก่อน เที่ยวก่อนผมมาผมยังย่างลงไปพุ้นอยู่ อันนี้ก็ย่างได้พี่น้อง ย่างข้ามไปพุ้นก็ได้อยู่ แต่ผมบ่ค่อยมีเวลา เพราะว่าตะเว็นก็รู้สึกว่าค่อยต่ำลงแล้ว ต่อไปผมก็จะได้กลับไปเฮ็ดงานคือกันครับ เข้างานกะกลางคืนพี่น้อง ใช้โอกาสฉาบฉวยออกมาเล็กๆน้อยๆ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งซื่อๆ ต่างเก็บคลิปวิดีโอไว้พี่น้อง เพราะบรรยากาศแสงแดดแบบนี้ค่อนข้างหายากครับ เครื่องบินส่วนตัวเขาเจ้า คนรวยพี่น้อง เฮาคนจน ย่างลุยเอา <laughs> คนรวยขี่เครื่องบินเบิ่งคือเพิ่นว่า <laughs> ไปเปรียบเทียบกันบ่ได้พี่น้อง แต่เฮาก็มีความสุขในโลกของเฮาเนาะ เขาเจ้าก็มีความสุขในโลกของเขาเจ้า อย่าไปวัดกันพี่น้อง ความสุขของคนมันกำหนดบ่ได้ เผลอๆเขาขี่เครื่องบินอยู่เทิงฟ้า เขาอาจจะบ่มีความสุขส่ำเฮาย่างอยู่นำขี้ดินก็ได้ <laughs> ลื่นพี่น้อง ย่างบ่ดีก็หัวทิ่มหัวตำหมดเลย พี่น้องถามว่ามันบ่มื่นติ มื่นอยู่พี่น้อง เฮาย่างเฮาก็ระวังเอา เดี๋ยวไปไกลๆ ฝูง แปลกแต่ว่าห่านฟ้าบ่ยอมอพยพหนีครับ ปีนี้หลาย ยังหลายอยู่ ดูพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ ฝูงดำๆ พี่น้อง อยู่เลาะริมปลายไม้ เป็นแสนๆ พี่น้อง ฝูงห่านฟ้า ยังอยู่อยู่ เสียงดังก้องมาทางผมพี่น้อง เพิ่นจะบินมาพี้ก็บ่จัก ปกติแล้วเพิ่นจะอาศัยอยู่แถวๆ นี้ล่ะพี่น้อง เป็นที่หลบภัยของเพิ่นคือกัน มาแล้ว แตกสวดสวดมา โอ้ ด้านในแต่เก่าเป็นบึงพี่น้อง เป็นที่หลบภัยของห่านฟ้า เพิ่นก็จะปล่อยให้นายพรานล่ากินอยู่ เป็นบางช่วงพี่น้อง ทุกปีบ่รู้ว่าเป็นช่วงใด ผมก็บ่แน่ใจ หลังจากเพิ่นวางไข่แล้วบ่ หรือว่าจั่งใด ผมก็บ่แน่ใจ ก่อนหนาวบ่ หรือว่าหลังหนาวนี่ เสียงแตกแซวๆ มาพี่น้อง ประเทศเขาเจ้ายังอุดมสมบูรณ์หลายพี่น้อง ถ้าเกิดบ่เห็นผมเพิ่นก็จะมาลงนี่เด้ หลายแฮงพี่น้อง บ้านเมืองเขาเจ้ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ เพิ่นเห็นผมแล้วเพิ่นเปิ้นหนีนะ โทษหลายๆ เด้อ เขามารบกวนพื้นที่เจ้า เปิ้นหนีแล้วพี่น้อง เพิ่นเห็นผม ที่จริงเพิ่นจะมาลงนี่เด้ เป็นที่หลบภัยเขาพี่น้อง บางเทื่อเฮาก็มารุกล้ำที่ส่วนตัวเขา ขอโทษขออภัยนำ โอเคเนาะพี่น้อง ผมพาย่างเข้ามาจนฮอดบึง แต่ว่าหากเข้าไปข้างในบ่สุด ปล่อยไว้ให้นกเป็ดลงซะ ห่านฟ้ากำลังบินกลับมา เขาจะมาลงพี่น้อง พุ้น เพิ่นไปลงทะเลพุ้น ฝั่งจากไอ้โนนน้ำแข็งน่ะ จะเป็นน้ำอยู่พี่น้อง ที่จริงเขาจะมาลงนี่แหละเมื่อกี้นี่ ผมมายืนอยู่นี่ เขาก็เลยหนีไปพุ้นซะ เดี๋ยวผมสิขอตัวกลับไปทางนอกก่อน ปล่อยให้ห่านฟ้าเขามาพักผ่อนกันพี่น้อง เพราะว่านี่มันก็ประมาณ 4-5 โมงแลงแล้ว ปล่อยให้ธรรมชาติกลับคืนก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับที่แวะเข้ามาเยี่ยม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำแน่พี่น้อง เก็บไว้เบิ่งพี่น้อง แชร์ๆ กันไปเบิ่ง บรรยากาศแบบนี้บ้านเฮามันก็บ่มีเนาะ ได้ชมปีละครั้งพี่น้อง ได้สัมผัสปีละครั้ง ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับ บ๊ายบาย